ใครไปดีไซน์ฉากโจ๊กใช่ป่ะโจ๊กหมู
ใช่ใช่โจ๊กหมูเด็กเด็กดิ้นเลยโจ๊กก็จะเป็นผู้กำกับที่โรคจิตอีกหนึ่งคนครับก็คือพี่เอกสิทธิ์ไทยรัฐเนี่ยครับเป็นคนเขียนฉากเด็กในโจ๊กหมูคือกินโจ๊กแล้วมีเด็กดิ้นอยู่
ใครครับ อืม
ในชามโจ๊กนั่นแหละครับ
อืมอืม
พี่เอกสิทธิ์ครับก็ดีความชอบความโรคจิตเขาเป็นคนโรคจิตอยู่แล้วครับธรรมดาไม่ใช่คนดีเท่าไหร่หรอก
ขยายความหน่อยพี่ไอฉากนี้พี่เห็นแล้วทำงานยังไงพี่ทำงานยังไง
คือจริงๆแล้วจริงๆนี่ ตอนถ่ายทำจริงๆมันก็คือเราก็ทำ mock up ตัวเด็กขึ้นมาเลยครับใช้ซิลิโคนตอนนั้นใช้ คนทำ VFX ชื่อพี่คิวพี่คิวนี่เก่งมากๆเลยทำงานฮอลลีวูดทำอะไรมาแล้วก็แกก็เนี่ยครับหล่อตัวเด็กมาให้แล้วเราก็ใช้เทคนิคการเชิดเด็กก็คือใช้ก้านเขียวๆเนี่ยจิ้มเด็กไว้แล้วเราไปลบก้านเขียวออกก็คือเชิดเด็กในชามจริงเราไม่ได้ทำเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วเราทำเด็กจิ๋วเท่าหมูสับจริงๆครับแล้วก็ให้เป้อารักษ์เนี่ยถือแล้วก็เชิดเด็กให้ดิ้นร้องเอ๊ะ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 อะไรเรื่อยๆเพราะจริงๆมันมีเด็กเด็กมันมีอยู่แล้วไงเพราะว่าเด็กมันคือศพเด็กที่อยู่ในท้องชู้เขาอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
เราก็ดึงเอาทุกอย่างมาผสมกันอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแสดงว่าไอฉากที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่โอ้โหเอาซีจีมาแปะไม่ใช่
ไม่ใช่เลยครับเชิดจริงๆเลยครับเชิดเด็ก
ชามโจ๊กช้อนจริง
ชามโจ๊กปกติแล้วช้อนจริงแล้วก็เชิดกันเนี่ยเชิดเด็กร้องนู่นร้องนี่มีเอามาเต้น baby dance ด้วยแต่ไม่ได้อยู่ในหนัง
เฮ้ยโห อ๋อตอนนั้นเบบี้แดนฮิต
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า